อยู่กับใครนะคะในโหมดของ Battle Royale ซึ่งอยู่ในเกม A สาม นั่นเอง เราจะมาทดลองกันว่ามันจะเป็นยังไง เซฟเพิ่งเปิดนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เก็บเวล ไม่ได้ทำ quest อะไรใดๆทั้งสิ้น แต่เราจะมาซ่าแล้ว คืออยากรู้ไง มันเป็นจุดขายของเกมนี้ก็คือสามารถเล่นโหมด Battle Royale แล้วก็โหมด เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ก็คือเก็บเลเวลตามปกติได้ ซึ่งจุดขายของมันก็คือระบบนี้นั่นเอง เราจะมาดูว่าระบบนี้เนี่ยมันจะโอเคไหม ในส่วนตัวนะ อ่ะ อันเนี้ยคือเราจะเลือกได้ว่าตอนแรกอ่ะเราจะใช้อาวุธอะไร ผมเลือกเป็นขวานอัคคีแล้วกัน ทำไมมันมีเสียงต่อสู้ เดี๋ยว ตัวยังไม่ได้เลือกอะไรเลย ใจเย็นๆ เอาชิบหายแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มาถึงปุ๊บ ตีกันแล้วเหรอ อือหือ มาถึงปุ๊บ ก็เอากันเลย เดี๋ยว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  ขอ ขอขวานนะ ผมเลือกใช้เป็นขวานนะคะ เพราะว่ามันการโจมตีมันค่อนข้างที่จะรุนแรง แล้วตอนนี้ใครเป็นใครไม่รู้ ที่รู้ๆตัวสับเล็กหมด เฮ้ย จะ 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 จะตาย แนะนำว่าให้ออกวงนอกนะครับ แล้วก็คือเราก็สังเกตดูตรงเนี้ย เนี่ย หมุนไปกด skill ไปอย่าเข้าวงกลางนะครับ เข้าวงกลางแล้วตายหาแน่นอน <laughs> นี่นะครับ ฟันเหลือน่าจะ แปด วิสุดท้าย ไม่รู้อะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับ จังหวะนี้ซัดเละ หรือว่ามันเป็นการทดลองตอนแรก <laughs> ยังไม่ได้สู้ มันทดลองตอนแรกก่อน อันนี้เราก็เก็บเวลไปก่อนนะครับ แล้วเราก็จะสังเกตว่า เฮ้ย มันจะมีอะไรเกิดขึ้นมาหรือเปล่า เราอาจจะได้ยินเสียงข้างล่างมีคนมา มีคนมา นั่นไงตูว่าแล้วต้องมีคนมา การเก็บเวลนะครับ เอา เอาเลยสิ เอาสิหนู เอาสิ สายนักธนูเหรอ นักธนูเหรอ ฮะ พี่ก็ปั่นสิครับ อืม จะหนีไปไหน หนีไปไหนละ ได้ยินเสียงอยู่แถวนี้ เจ๊เอ๋ไม่มีใครเอาเวรกรรมหนีไปแล้ว โอ้โห อุตส่าห์จะได้แล้วตัวหนึ่ง ตอนนี้ก็หายมาก ก็หายการคิว เพราะว่าเราจะเก็บเวล อ่า มีเสียงคนข้างล่างครับ เมื่อกี้มีรองเท้า แสดงว่าเขาอาจจะมาแถวนี้ นั่นมันมีการคิวเกิดขึ้นแล้วจริงๆ จังหวะเมื่อกี้เราก็ควรจะได้รับการคิว อ่า มีมาสองคนครับ เอาชิบหายแล้ว ไปเข้าวง skill สงสัยจะเป็นวิ อืม เป็นวิ ใช่ เป็นวิด้วย โอ้โห เวลสอง แสดงว่าฆ่าคนมาแล้ว แล้วตูก็กำลังเป็นศพ อืม นั่น <laughs> เดี๋ยว แล้วเราก็แอ่งแมง เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะรับชมหรือว่าเราจะกดออกแน่นอนครับ ในจังหวะนี้กดออกครับ ซึ่งก็จะได้ของรางวัลแล้วก็ประสบการณ์นะครับ นี่ ถามว่าสนุกไหมก็ค่อนข้างจะโอเคเลยอะสำหรับอันนี้เป็นการลองเล่นโหมด Battle Royale ครั้งแรกนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะไปไล่ quest เก็บเวล แล้วก็เรียนรู้ระบบกับการอัพ skill บอกเลยว่าค่อนข้างจะโอเคครับมันก็ลองมาทดลองเล่นกันดู ก็คือเข้าสร้างตัวละครเสร็จเข้ามาโหมดเนื้อเรื่องปั๊บไม่ได้ทำอะไรปั๊บสามารถเล่นโหมด Battle Royale ได้ทันทีเลย เสร็จแล้วเราเปิดจาก Battle Royale เราก็ไปเก็บเวลทำ quest ซึ่งมันมีอัพของอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าของในโหมด Battle Royale เนี่ย ก็คือมันจะแยกแยกคนละส่วนกันอีกทีหนึ่ง ก็ทดลองเล่นกันดูนะครับ